สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของ เมืองตลุงผักสดนะครับ คลิปนี้พามาชม เจ๊ไซเปนะหรือว่าเจ๊เมืองตลุงผักสดนะครับ ทำการเก็บยอดฟักทองเสร็จแล้ว แล้วก็เอาน้ำมาใส่แบบนี้ครับ ให้มันสดชื่นนะครับ ให้มันสดชื่น แล้วก็ แปลงผักนะครับรดน้ำเจ้าแปลงผักตรงนี้ครับ นี่ ไปแล้ว นี่ครับเก็บออกมาแล้วครับก็ แกบอกว่าเก็บออกมาแล้วรดน้ำสักหน่อยนะครับนี่ เขาก็รดน้ำครับ
รดน้ำ
แปลงผักที่เขา ปลูกนะ หรือว่ายอดฟักทองที่เขาปลูกตรงนี้ครับ นี่ครับ รดน้ำสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้มันสดชื่นเพราะว่าเมื่อคืนฝนไม่ตกนะเมื่อวานตกอยู่นะแต่ว่าเมื่อคืนไม่ตก นะครับตรงตรงนี้ครับ อืมนี่ครับ คือตรงนี้เป็นอ่าเป็นแปลงฟักทองที่ลงทุนยี่สิบบาทนะพี่น้อง ย้ำว่าลงทุนยี่สิบบาทดำทำกำไรให้เราแบบ สี่ห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้นะ
นี่จะเป็นร้อยแล้ว
นะครับประมาณนี้ครับคือคือทุกทุกคนอาจจะมองข้ามว่าอ่าแค่ฟักทอง
สามพันเก
อ่าสองเม็ดหรือสามเม็ดมันจะทำกำไรได้จริงหรือนะครับผมย้ำว่าในจริงครับตรงนี้จริงมากนะครับเพราะว่าไอ้ฟักทองตรงเนี้ยนะครับเราเอาไปขายเองนะครับ เราเอาไปขายเองนะครับตรงนี้
ขายเองก็เดินขายตามบ้านก็ได้
นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะทำนะครับอยากจะทำ ปลูกฟักทองให้มีรายได้ตรงนี้ก็สามารถเอาไปทำได้ครับแต่อย่าทำ
ถามได้เดี๋ยวจะบอกวิธีทำ
แต่อย่าทำจนเยอะเกินไปอาจจะ
มันดูแลไม่ทั่วถึง
ดูแลไม่ทั่วถึงหรือว่าใครที่ทำเป็นอาชีพก็ไม่ว่ากันครับเอาแล้วแต่นะความสมัครใจของ ทางด้าน คนทำนะครับ แต่ของเราก็ประมาณนี้ครับที่เราทำนะ
อันนี้เราปลูกทำยอด
อันนี้เจ๊เขาเจ๊เขาบอกว่าคือคือความเป็นจริงแล้วที่แรกนะเราจะปลูก
ปลูกกินลูกกินลูกเลย
กินลูกนะครับปลูกกินลูก
แต่ทีนี้พอ พอมันยาวๆมาแล้วก็เด็ดยอดพอเด็ดยอดปุ๊บแล้วเขาก็จะแตกยอด
อ่ะ ดูคำ อธิ ดูคำอธิบายของเขาครับอ่ะ
พอเขาแตกยอดยอดมันก็จะขึ้นเยอะ ถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บยอดเนี่ยเขาก็จะไม่มียอดนะ
โอเค อ๋อถ้าเราถ้าเราไม่เก็บยอดมันก็ไม่มียอดต่อ
ก็จะไม่มียอดพอเราเด็ดยอดปุ๊บตรงตรงก้านใบเนี่ยตรงข้อข้อมันเนี่ยมันก็จะแตกยอดออกไปหมดเลยยอดมันก็เลยเยอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกอย่างเดียวไม่เก็บเลยไม่ได้
อืม
จะไม่มียอด
จะไม่มียอดเหรอ
ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วเราถึงเก็บอ่าบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ยิ่งเก็บบ่อยยอดยิ่งเยอะฟักทอง
อืม
ถ้าเราไม่เก็บก็ไม่มียอด
โอเค แล้วแล้วอ่า ไอไอไอตรงไอกวางตุ้งเนี่ยมันมันอ่าถ้าเราเพาะอย่างนี้เราเอาไปเสียบเลยหรือยังไงเวลามันโตหรือยังไง
ก็รอสักพักหนึ่งก่อนให้เขาขึ้นมา
ร้อยมันโตขนาดไหน
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งค่อยเอาลงดิน
อ๋อประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยลงดินให้มันโตกว่านี้
ค่ะ ก็โตกว่านี้ก่อน
แต่ต้นพริกเนี่ยอ่ามันเป็นพริกอะไรพริกฮอตหรือพริกอะไร
อ๋อพริกนี่นะ
อืมที่เห็นมันเกิดขึ้นตรงนั้นอะ
พริก
ที่เศษเศษเอามาจากตลาดใช่ไหม
ใช่ เศษๆที่เขาทิ้งเก็บมาจากตลาดแล้วก็มาโยนทิ้ง
อ๋อ อ่าอ่าไอไอตัวต้นพริกที่มันขึ้นเยอะๆที่ผมอ่าถ่ายให้ดูนะครับ
ไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนลุงยังเหลืออยู่
อ่าที่ให้ถ่ายดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมพามาดูที่ที่มันขึ้นเยอะๆครับ
เนี่ยเม็ดเขาก็ยังอยู่เลย
โอ้นี่ครับ เต็มเลยฮะ นี่เจ๊แค่บอกว่าพริกที่ ไอที่คั่วเป็นถุงใหญ่ๆเหรอ
ไม่ใช่ที่คั่วพริก พริกแห้งที่เม็ดเขาร่วงออกมาก็เอามาตาก
อ๋อไอที่ ที่ที่เราก่อขายนะ
ใช่นี่แหละ
อ๋อนี่ครับ
ก็เก็บมายังไม่ได้ไปหว่าน
เนี่ย เป็นเอ่อคือเราไม่ได้ตรงนี้คือเราของที่เราทางเจ๊ไซเปเขาซื้อมาขายแล้วก็จะเป็นเม็ดพริกที่
ที่เขา
อ่า ที่มันร่วงออกมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เอามาประวานทิ้งทิ้งไว้ก็มันก็เกิดเองใช่ไหม
ใช่เกิดเต็ม
อ๋อเกิดเต็มเลยครับพี่น้อง โอ้เป็นความความคิดที่ดีและสร้างสรรค์ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายครับคือตรงนี้ลงทุนอะไรบ้าง
นี่ซื้อ ก็ลงทุนซื้อเม็ดนั่นน่ะสิบบาท ก็ยังเหลืออยู่
อืม
อันนี้เขาแถมมา
อ๋อ
ทางร้านเขาว่าเม็ดเขาแถมมาให้มันหมดอายุ
อ๋ออันนี้ครับ
ก็ยังไม่ได้ปลูก
อ๋อฟักทองพันธุ์นี้ใช่ไหม
ซองพันไหนก็ได้นี่ซองละสิบบาทนี่ซื้อมา
อ๋อสองละสิบบาทนะครับ
ซื้อมาที่กำลังเพาะลงหน้าบ้าน
อืมอันนี้ครับ
ลงไปแล้วจะไม่รู้จะเกิดหรือเปล่า
โอเค
เนี่ยสิบบาทก็ซองหนึ่งเนี่ย
นี่ฮะใคร
ซองเนี่ยสิบบาท
ใครที่อยากจะไปทำตามนะครับเพื่อที่จะ
ประมาณสามสิบเม็ด
ปลูกไว้กินไว้ทานหรือว่าเหลือก็เอาไว้ ไปขายนะครับแบ่งปันพี่ๆน้องๆก็ลองดูได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ